ค่ะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะคะ และวันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ และในส่วนของวันนี้นะคะ ก็จะมาสอนปั๊มยอดวิวคลิป Reels ใน ไอ จี กันนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจก็สามารถนำวิธีนี้ไปทำตามกันได้นะคะ และสำหรับใครนะคะที่ต้องการจะทำตามก็แนะนำให้เปิดโพสต์หรือโปรไฟล์ให้มาเป็นสาธารณะกันก่อนได้เลยนะคะ ไม่งั้นนะคะ ทุกยอดที่เราทำรายการลงไป ก็จะไม่อัพขึ้นมาให้เรานะคะ และในขั้นตอนแรกให้คุณผู้ชมนะคะ คลิกลิงก์ที่ใต้วิดีโอนี้หรือจะสแกนเป็น คิว อาร์ Code ที่ต้นคลิปนะคะ มาเพื่อลงทะเบียนฟรีกันก่อนได้เลย เสร็จแล้วเมื่อเราคลิกเข้ามาหรือสแกนเข้ามาเราก็จะเจอเป็นหน้าต่างของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social แบบนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็คลิกไปที่สมัครใช้งานกันก่อนได้เลย เสร็จแล้วนะคะก็ให้เราประกอบข้อมูลรายละเอียดต่างๆ ลงช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคลิกฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้ว ก็สามารถคลิกมาล็อกอินที่ปุ่มสีแดงตัวนี้ก็ได้เลย เมื่อเราสมัครใช้งานกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เรากดลงชื่อเข้าใช้งานกันมาได้เลย ค่ะแล้วเมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ ทางด้านนี้ก็จะมีแพลตฟอร์มต่างๆ ให้เราเลือกใช้บริการ และในส่วนของวันนี้นะคะ ก็ให้เราคลิกไปที่ ไอ จี กันเลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการลงไปนะคะ ค่ะและในส่วนของบริการนะคะ ก็จะมีบริการหลากหลายมากมาย ให้เราได้เลือกใช้กันมากมายเลย ก็จะมีเรทราคา การรับประกันความเร็วต่างๆ แจ้งเราไว้นั่นเองนะคะ แล้วก็เลือกเรทที่ต้องการลงไปได้เลย และในส่วนของลิงก์นะคะ เราก็ไปที่หน้า ไอ จี ของเรากัน เสร็จแล้วเราก็ทำการเลือกวิดีโอมาหนึ่งคลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเลือกเป็นคลิปนี้นะคะ มียอดวิว สี่ร้อยยี่สิบ วิวนะคะ เสร็จแล้วก็ให้เรากด copy link ไปที่ด้านบน จากนั้นก็ให้นำลิงก์นะคะ มาใส่ที่ช่องหน้าเว็บไซต์กันได้เลย และในส่วนจำนวนนะคะ เราต้องการจะเพิ่มยอดวิวเท่าไหร่เราก็ใส่ไปเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะเพิ่มให้เห็นกันชัดๆสัก หนึ่งพัน ไปเลยแล้วกัน ค่าเวลาก็จะเฉลี่ยคำนวณมาให้เราประมาณนี้ ค่าใช้จ่ายก็แค่หนึ่งบาทกันเท่านั้นเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นค่าบริการที่ถูกกันมากๆเลย จากนั้นเราก็คลิกสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ แล้วเมื่อเราคลิกสั่งซื้อกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ และสำหรับใครที่ต้องการเช็คสถานะและรายละเอียดเพิ่มเติม แค่เราคลิกไปดูประวัติการสั่งซื้อกันได้เลย และเมื่อคลิกเข้ามาก็จะเจอสถานะขึ้นรอดำเนินการอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ ด้านบนก็จะเป็นรายละเอียดของค่าบริการบริการต่างๆ และลิงก์ที่เราได้กดทำการไปเมื่อสักครู่นี้นั่นเอง ส่วนหมายเลขด้านบนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นหมายเลขออเดอร์ของเรานั่นเองค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่สมัครใช้งานใหม่หรือว่ายอดเงินไม่พอ ก็ให้เราคลิกมาที่เติมเงินกันก่อนได้เลย แล้วเมื่อเราคลิกเข้ามานะคะ จะมี สาม ช่องทางให้เราเลือกใช้บริการ ไม่ว่าจะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code True Money Wallet และ Cryptocurrency นะคะ ก็สามารถคลิกเข้ามาอ่านวิธีการใช้งานด้านล่าง และเลือกวิธีทำตามกันไปได้เลย และสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาในการเข้าใช้งานเว็บไซต์ ต้องการจะแจ้งหรือติดต่อกับแอดมิน แล้วก็คลิกไปที่เมนูติดต่อแอดมินกันได้เลยนะคะ และเมื่อเราคลิกเข้ามานะคะ ก็จะเจอเป็นหมวดหมู่ต่างๆ ให้เราเลือกแจ้งปัญหาลงไป หรือสำหรับใครต้องการจะกรอกข้อความหรือแนบรูปภาพ ก็สามารถมาทำได้ที่กล่องสี่เหลี่ยมด้านล่างกันตรงนี้เลย จากนั้นนะคะก็อย่าลืมใส่หมายเลขออเดอร์ของเราลงไป แล้วก็กดส่งตัวกันไปได้เลย หรือสำหรับใครนะคะที่ไม่อยากทำตามขั้นตอนนี้ให้ยุ่งยาก ต้องการติดต่อกับแอดมินโดยตรง ก็คลิกไปที่ไลน์แอดด้านบนหรือจะคลิกไปที่ไอคอนรูปไลน์ด้านขวามือตรงนี้นะคะ ก็จะมีแอดมินคอย support ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยนั่นเอง และสำหรับใครนะคะที่ต้องการแบ่งปันเว็บไซต์ให้กับเพื่อนๆ ได้ลองเข้ามาใช้งานกันด้วย ก็ให้เราคลิกมาที่แนะนำเพื่อนกันได้เลย เมื่อคลิกเข้ามานะคะ ให้เรากดคัดลอกลิงก์ จากนั้นเราก็ส่งไปให้เพื่อนๆกันได้เลยนะคะ เมื่อมีการลงทะเบียนสมัครใช้งานหรือมีการเติมเงิน เราก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ จากทางเว็บไซต์กันเลยนั่นเอง และสำหรับตอนนี้นะคะ ใครที่มียอดสะสมครบ ห้าร้อย บาท ก็สามารถคลิกมาปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนกันฟรี เพียงแค่ทำตามเงื่อนไขจากที่เราได้บอกไปนะคะ ก็สามารถคลิกมาเลือกรับชมกันได้มากกว่า สามร้อย กว่าเรื่องกันไปได้เลย และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราจะกลับไปที่หน้า ไอ จี ของเรากัน จากนั้นนะคะเราจะมาออกมาดูยอดวิวกันนะคะเดี๋ยวเราจะมา refresh หนึ่งครั้งเพื่อดูยอดวิวตรงนี้กันได้เลย ค่ะ และตอนนี้นะคะ ยอดวิวคลิปนี้นะคะ ก็ขยับขึ้นมาเป็น หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้า วิวกันแล้วนะคะ หากยอดขึ้นเกินก็ไม่ต้องตกใจไปนะคะ ทางเว็บไซต์ก็อาจจะใจดีแถมให้เรากันมาอีกด้วยนั่นเองนะคะ และสำหรับใครนะคะที่สนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนี้เข้ามาลองสมัครใช้งานหรือจะเข้ามาดูบริการกันก็ได้นะคะ และถ้าวันนี้เราพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ